ก็เงียบ จริงนะครับ โดนจริงๆ โดนทุกติ่ง เพราะว่าเราโยนแก๊งใหญ่ ก็ไม่ให้เกียรติรายการอ่ะ อืม ไอเรื่องการให้เกียรตินี่พี่เป็นเรื่องเป็นอะไรพี่จะพูดหน่อยนะ เรื่องการให้เกียรติกันเนี่ยแม่งเป็นสิ่งที่พี่แบบ ผมขอขอพูดตรงๆเลยนะว่าผมเกลียดที่สุดเลยก็คือการไม่ให้เกียรติ การที่ไปทำให้เขาชวนเรามาแข่งเนี่ย ไปทำให้รายการเขาดูแบบเหมือนไม่มีค่าในสายตาเราเงี้ยมันคือการไม่ให้เกียรติเขา ผมว่า จะจะไม่ว่าเราจะยังไงก็ช่าง ถ้าเราได้ไปแข่ง ถ้าเราเลือกที่จะลงไปแข่งกับเขาแล้วอะไม่ว่าเราจะมองว่าเราจะจริงจัง หรือจริงโจ้ก็เถอะ เราควรให้เกียรติรายการนะ ในมุมพี่อะมันมันจะแพ้หรือชนะว่ากันอีกทีอะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปแข่งแล้วเราไม่ให้เกียรติรายการอะพี่เรื่องนี้พี่ก็อาจจะต้องมีมีมีด่าบ้างนะ เพราะว่า พี่เองก็ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไปจนขนาดถึงขั้นแบบ ลืม
เฮียอะไรครอบครัวไอ้ควาย
ใช่เหรอ
เออครอบครัว MKK
แป๊บนึงนะ มารวมแลนรวมแลนพี่เองก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจนลืมความเป็นตัวเองขนาดนั้นอะ
งานเลยบ้านหรือเลยกัน
พี่ก็ยังด่าได้อะพี่ก็อยู่แลนครับเพื่อน พี่ก็ด่าได้อะพี่ก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปจนถึงขั้นจะเป็นแสนดีอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะพี่พี่ด่านะพี่บอกเลยถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยพี่พี่มองว่ามันไม่ถูกอะมันมันไม่ใช่เรื่องที่ที่จะต้องแบบแบบให้มันเกิดขึ้นอะมันมันเป็นแบบนี้มัน
อยู่อยู่อยู่มาเทรดอาวุธอยู่
มันไม่ได้อะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวผมจัดการเอง
นะครับพี่ชับ
เอ้าพี่เราเราธนาคารไหม
พี่พี่ชอบบอกว่าให้รวมแรงพี่ชอบบอกให้รวมแรง
เฮีย
หลังธนาคารก็ได้ หลังธนาคารก็ได้ไปธนาคารก่อน เดี๋ยวมากันให้ครบด้วยนะวันนี้ ด่ามันเลยคนที่โดนพี่ด่ามันเก่งขึ้นทุกคนจริง ๆ นะ ไม่หรอกครับ ผมไม่อยากด่าแบบ ผมไม่อยากด่าแบบด่ากราดด่าสาดแล้วครับ มัน มันไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบอะแล้วก็ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมองว่าผมหวังดีอะผมเลือกที่จะไม่ด่าใครเลยดีกว่าแต่วันเนี้ยผมจะด่าเพราะว่า ผมเกลียดที่สุดคือการไม่ให้เกียรติ ไม่เคารพรายการนี่ก็เหมือนกับว่าไม่เคารพพี่อะ เพราะใส่ชื่อแก๊งพี่ไปแล้ว ทำแบบนี้มัน มันเหมือนชื่อแก๊งพี่มันไม่มีค่าที่จะให้มันทำอะไรก็ได้อะพี่ไม่ชอบมากๆเลยเดี๋ยว เองรอดูตอน ตอนพี่ด่าแล้วกัน แต่พี่อาจจะไม่ได้ด่าแบบ พวกแบบเด็กแว้นด่าพี่ก็จะด่าแบบ แบบของพี่ในแบบของพี่อ่ะตัวตนของพี่อ่ะ
ไปธนาคารกันแล้วเหรอ
ถ้าถ้าเป็นกันอย่างเงี้ยคือ มัน มันไม่ไม่ได้จริงๆพี่ปื๊ดอยู่ข้างนอกยังต้องมาช่วยแข่งเลย รายการวัดเนี่ย ใครเป็นคนไปลงนะ ใครเป็นคนไปนำนำไปลงอ่ะมีใครบ้างอ่ะคนที่นำไปลงอ่ะ ผมเอาแค่หัวหัวแล้วกัน
ธนาคารเราอยู่สนามบินล่างนะ
อะไรนะ
สรุปล่างหรือซ้าย
มันต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งหมดอ่ะพี่ว่า ธนาคารอยู่ไหนวะ
มีแค่ไม่รับไอ้เชี่ย
สนามบินทะเลทรายเหรอ ไม่เดี๋ยวพี่จะ พี่จะด่าหัวหัว
พี่เนเวอร์ไปแล้วเหรอ
เพราะถ้าพี่ไม่ด่าเขาจะมองว่าพี่สอนน้องไม่ดีพี่เองก็มีส่วนผิดด้วยเขามองตอนนี้นะเพราะมันเป็นชื่อแก๊งพี่เนี่ยที่แบบเอ้ยทำไมไม่สอนน้องเลยแต่ความเป็นจริงอะผมบอกแล้วว่าอย่าลงถ้าไม่พร้อมอะ ผมเคยพูดไปแล้ว
ใครใครมีปืนไกลยิงไอ้เซฟหน่อย
มัน
ลองยิงให้หน่อยมันมันจะดูระยะนะพี่
ใครมีปืนไกลอ่ะ
ผมมีไหมผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไกลแน่
เอาไกลกว่านี้นี่ปืนไกลกันแค่ไหน
นู่นอ่ะไกลไปต้นถึงเองก็
กำลังลังเลปืนไกลกับปืนไว
คนที่ออกไปแล้วมันไม่อยากมาแข่งไง
พี่พี่เฟซพี่
อืม
ทำแรงไหมพี่
ใช่เจ็ด
ถ้า ผมผมว่าพี่น่าพี่น่าจะชอบปืนไวนะถ้าผม
ไกลตัวตัวแทบไม่เห็นเลยนะเนี่ยไกลอ่ะ
ไม่พี่เป็น พี่ไม่พี่พี่พี่เป็นคนเล่น
คนไม่มาไม่สนคือคนที่ออกแก๊งไปแล้ว
ไวอ่ะ ไวดีกว่า
เล่นเล่นเล่นบน
มันเข้าใจแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ใช่พี่ ปืนไวดีกว่าพี่ เออใช่พี่
มันก็ผิดที่เราไปเลือกเขามามาเพราะเรารู้ว่า
ใช่ ยิงแก้
การลงแข่งมันก็ต้องเช็คให้ชัวร์
ถ้าไฟเออแต่ถ้าไฟมันก็ต้องปืนเร็วก็ต้อง
ว่า ว่าแบบ
ทำได้ต้องเดินนาโน
มันจะเขาเรียกว่าอะไรว่ามันจะลงแข่งมันจะอะไรมันต้องมันต้องดูให้พร้อมให้ให้ดีๆหน่อยว่า
ไกลครับ
คนที่เขาจะ
ไกลก็เหมือนพอได้นะผมว่า
คนที่เราส่งไปมันจะ ลงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามันมันต้อง
อ๋อโอเค
มันต้องดูให้ดีอ่ะไม่ใช่แบบจะจับใครยัดยัดใส่ลงไปแบบนี้ก็ได้มันไม่ได้หรอกพี่ว่า
ไอเตอร์นะ ฮัลโหล
พี่เล็กพี่เวพี่เล็กพี่เวแล้วพี่พี่เดด้วย พูดอะไรวะ เออชื่อ ห้าหมื่นนะห้าหมื่น ห้าหมื่น ไม่ต้องไม่ต้องใครโดนหรอกผมโดนแอดมินบิลลิ่งมาแล้วเมื่อกี้เข้าตัวเมื่อกี้เลย เอาละพี่ครับไอ้เซ็ต
นี่นี่
ไอ้ครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใครเรียกวะเหมือนพี่เอฟเลยใครเรียกวะให้พี่
เล่นฟีฟ่าต่อเถอะพี่ผมสงสาร สงสารเรื่องอะไรอะ พี่ไม่ได้เป็นไร พี่ไม่ได้โกรธใคร หมายถึงว่าไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธใครเลยในแก๊งอะแต่แค่ต้องต้องต้องด่าเพราะเขาทำผิดเขาทำผิดก็จริงแต่ว่าพี่ไม่ได้โกรธ พี่ก็แค่จะต้องสอนเขาหน่อย ปรับ ปรับกันหน่อยไม่งั้น อยู่กันยาก ถ้าพี่บอกเขาต้องปรับด้วยนะถ้าเขาไม่ปรับก็ คงอยู่กับพี่ไม่ได้หรอกเป็นหัวหัวไม่ได้หรอกพี่ก็ต้องหาคนใหม่มาแทนอะ
อะไร
ว่าไงเพื่อน
ให้กระเป๋าอะไร
เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง
ได้แหละของนาย
หูยหล่อเลยดิ
โอเค
คิดถึงจัง สมัยที่แบบว่า
อ๋อไม่
เล่นอยู่ที่แฟม
ไม่มีปัญหาอะไรอยาก
เล่นอยู่ที่แฟมนี่ใส่ทุกวันน่ะหมวกใบนี้ มีใบเดียวในประเทศด้วยโคตรเท่ เอาชื่อไปเสียจัดโดนโถมแบบด่ายับอะผมผมเข้าใจครับผมเข้าใจ ผมผมเข้าใจอยู่ เดี๋ยวผมจัดการให้ งั้นเดี๋ยวผมขอฝาก ประชาสัมพันธ์ไปยังรายการแข่งแล้วก็ไปยังแก๊งที่เราแข่งด้วย นะครับ แก๊งที่เราแข่งด้วยแก๊งอะไรนะทุกคน ไอไอเรื่องเนี้ยผมไม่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 รู้จริงๆเพราะว่ารายการแข่งน้องๆทุกคนจัดการกันเองหมดแต่ ในฐานะที่ผมแบบ เป็นพี่พวกมันผมจะรับผิดชอบ ในส่วนหนึ่ง แก๊งดูไว้โอ้โหดูไว้ด้วยตาแบงค์ด้วย งั้นเอางี้แล้วกันนะครับทุกคนก็คือผม ยังไม่ได้ไป คุยกับคนในแก๊งผมเลยแต่ในเมื่อ มันออกมาเป็นแบบนั้น นะในเมื่อน้อง มันทำไปแล้ว ผมฝากขอโทษอาเฉินแล้วก็แก๊งดูไว้แล้วก็รายการแข่งด้วยนะครับที่ เมื่อวานได้เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอ่ะ ผมมองว่า มันไม่ควรจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ
อ่ะพี่ชอบสวัสดีครับพี่
ผม ขอโทษรายการแข่งจากใจนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปสั่งสอนน้องๆของผมนะครับ อืม ตอนเนี้ย ผมรอประชุมแล้วก็เดี๋ยวผมจะสั่งสอนหน่อยเพราะว่าการทำแบบนี้มันก็ มันก็เหมือนไม่ไว้หน้าผมเหมือนกันเพราะว่าชื่อแก๊งมันก็เป็นชื่อผม แต่ผมต้องขอโทษไว้ก่อนนะครับ นะประมาณนี้ ผมก็เสียใจเหมือนกันที่ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อยู่เนี่ยกูอยู่เนี่ย
โหตั้งแถวใหม่ดิ เป็นแบบเฮียจะตั้งแถวใหม่ยังไงอะ
เบย์อยาก เบย์อยากไปเป็นหัวแถว
ถ้าผมไม่มีเงินแบบเฮียผมจะตั้งแถวใหม่ได้ไงอะ
เงินอยู่ในอากาศ
เงินอยู่ในอากาศ
นี่
อืมริปเปอร์กูได้ยินถึงนี่เลยใครพูดวะเนี่ย ใครพูดวะ วงตะโกน
อ่ะคืออะไรเมื่อวานเรื่องแข่งขัน รายการวัดคืออะไรอะไหนลองบอกพี่ดิมุมนี้มุมพวกเองเนี่ย
เออเบเบพูดอะไรกันได้เบ
เออ เอาตรงนะครับพี่ช็อปเบก็เหนื่อยใจเหมือนครับสงสารคนที่มาเหมือนครับพี่ช็อป แต่ส่วนคนที่ไม่มาก็ ไม่มาทำอะไรไม่ได้เลยตามไม่ได้เลย
แล้ว แล้วไปเลือกเขาทำไมอะคนที่ไม่มาถ้า
ก็ที่เรียกมา ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนครับ เพราะว่าส่วนส่วนมากคนเพราะว่าวันแรกก็มากันครบปกติ ไม่มีอะไร
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นอย่างนี้มันเป็นคนที่ อยู่ในสล็อตแก๊ง แล้วทีเนี้ยเขาก็ผลัดเปลี่ยนออกไปกันหมดอ่ะ มันก็เลยเหลือแค่คนที่ยังอยู่แล้วก็ เล่นกันส่วนคนที่ไม่ไม่ไม่อยู่แก๊งแล้วเขาก็ไม่มา มันทำอะไรไม่ได้อะ
คน คนคนที่ไม่มามีมีใครบ้างอะ
อะไรนะพี่
คนคนที่ไม่มามีใครบ้าง
เออดี
มีอภัยเซนแลมโบ้
ครับพี่เลโก้
อภัยเซนแลมโบ้แล้วก็ชานมไฟดับอีก
เช็ค
แล้วก็มีพี่เลโก้ด้วย ที่ไม่ได้มา นาจาก็ไม่ได้มา
น่าจะมาแต่เพกไม่ได้มาเมื่อวานอะ
คน
เพกไปต่างจังหวัด
พี่เอกมา
คนที่
เออเพกมา
พี่เอกมา
งั้นเอางี้คนที่ออกแก๊งไปแล้วอะแบ็คแบ็คลิสเลยไม่ให้เข้าแก๊งแล้วนะ
ครับพี่
อืม ส่วนคนที่อยู่ในแก๊งก็ปรับมันสักยี่สิบ เอ็ม อ่ะเอาตังค์มาให้พี่ ให้มันไปฟาร์มมา
พวก
แล้วก็พวกเองก็ ต้องมองว่าเขาไม่ได้ด่าพวกเองหรอกเชื่อไหมเขาด่าพี่นะในมุม ในมุมพี่อะคือพี่ก็อยู่ของพี่เฉยๆเนี่ย ดันทุลังอยากจะลงกันแล้วก็สุดท้ายเป็นไง คนซวยก็เป็นพี่นี่ไง ก็
ครับพี่
อืม
พวกเวก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆครับพี่คือรู้ว่าผลกระทบมันเป็นยังไงจริงๆนะครับแต่แบบมันทำอะไรไม่ได้จริงๆครับสงสารคนที่เขามาจริงๆนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่พี่ทำได้ เราเหลือรายการแข่งอะไรอีกอะ
เหลือออสตาร์ครับ
อ่ะก็ไปแข่งให้เต็มที่ส่วนจบออสตาก็ไม่ต้องใช้ชื่อ MKK อีกแล้วนะ พี่ไม่ให้ใช้ละ จะแข่งรายการไหนรายการในเมืองรายการอะไรถ้าจะลงแข่ง ก็ใช้ในนามของพวกเองแล้วกันนะ เอาแบบนี้น่าจะดีกว่า พี่ไม่ อนุญาต ให้ใช้ แล้วอะ
ได้ครับพี่
อืมประมาณนั้นนะไม่ไม่ต้องเอาชื่อพี่ไปใช้กันละ ถ้า เองจะพูดว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเอง ก็ไม่ควรเอาชื่อพี่ไปไปใช้แต่แรกอะเองต้องคิดเยอะๆก่อนที่เองจะเอา ชื่อแก๊ง พี่ไปใช้แล้ว ก่อนที่เองจะเลือกคนเองต้องคิดให้ดีอะ พอมันเกิดมาปุ๊บ เขาก็มาด่าพี่ว่าสอนน้องไม่ดีทั้งทั้งที่พี่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย เพราะว่าพี่ไว้ใจพวกเอง แต่ ความไว้ใจมันมีให้กันแค่ครั้งเดียวอะ หมายถึงเรื่องพวกนี้อะนะ พอแล้วถ้างั้นอะ เอาไปเป็นบทเรียนแล้วกัน
ครับครับพี่
ครับพี่ขอขอโทษพี่ด้วยครับแล้วก็ขอโทษทุกคน ที่ติดตามด้วยครับ จะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
อืม เองได้รับโอกาสนะแต่ว่า ไม่ไม่ใช่ชื่อ MKK อะหมายถึงเวลาแข่งอะ เองทำแบบนั้นก็เหมือนไม่ให้เกียรติรายการอะ หมายถึงคนที่ไม่มา ที่ออกแก๊งไปแล้วอะ มันก็เหมือนไม่ให้เกียรติพี่ด้วยเพราะว่า ตอนอยู่ในแก๊งอยู่ด้วยกันรักกันปานจะกลืนกิน แต่พอออกแก๊ง ก็ทำเป็นเหมือนคนไม่รู้จักกัน ก็อยากกลับมาอยู่ด้วยกันเลย ดีแล้วที่ออกไปอ่ะ เพราะถ้าเกิดว่าแคร์หรือสนใจกันหน่อยอ่ะคงจะมาแข่ง คงไม่ทำแบบนั้นหรอก ในเมื่อ มองว่า พวกเราไม่มีค่าก็ก็อย่ามาอยู่ด้วยกันเลย ไม่ให้เข้าจริงๆนะ แลมโบ้กับใครนะที่ออกไปแล้วอะ
แลมโบ้ แล้วก็อภัยแล้วก็เลโก้แล้วก็ ชานมยังอยู่ไหม
คน
ชานมอยู่
ชานมยังอยู่
ชานมยังอยู่
คน คนที่
เมื่อวานไฟดับ
คนที่ไฟดับพี่เข้าใจส่วนไอเซนเนี่ยพี่จะปรับ ไอเลโก้เนี่ยพี่จะปรับ
เลโก้ออกไปแล้วพี่
แล้วก็ออกแก๊งไปแล้ว
งั้นก็ไม่ไม่รับกลับละแค่นั้นนะ ก็ต้องมาดูว่ามันจะ มีเหตุผลมากพอที่พี่จะฟังขึ้นหรือเปล่าแต่ เบื้องต้นก็ทำแบบนี้ไปก่อนอะ คนที่ออกไปแล้วก็ไม่รับกลับ ส่วนคนที่ อยู่แล้วไม่มา ก็ปรับเงินเพราะ เอาออกไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอะมันไม่เหมือนกับคนที่เอาออกไปแล้วคนที่เขาออกไปแล้วอะ เขาออกไปแล้วก็คือเขาคิดว่าเขาไม่คิดจะกลับมาแล้วไงเขาเลยทำแบบนั้นอะ เอาประมาณนี้แหละ จริงๆคนที่ควรขอโทษอะ คือรายการแข่งนะเว้ยไม่ใช่พี่หรอก แต่ขอโทษพี่ไว้ก็ไม่ไม่ได้เสียอะไร ถ้ามีโอกาส ก็กดไลค์กดแชร์รายการแข่ง คนละ หนึ่งครั้งแล้วกันต่อหนึ่งวันน่ะเวลาเขาถ่ายทอดสดก็แชร์หน้าเฟซไปทางนั้นน่ะ แล้วก็พิมพ์ว่าขอโทษ แค่นั้นเนี่ย ทุกคนเลยนะ เวลาที่ เขา stream อ่ะ ถ้าเขาผ่านช่องทางเฟซอ่ะ หรือ YouTube อ่ะ เราก็คนละหนึ่งแชร์แล้วก็แคปลงกลุ่ม แล้วก็พิมพ์ว่าขอโทษครับแค่นั้น แชร์ทุกวันนะจนกว่ารายการแข่งขันนี้จะจบอ่ะ
ครับพี่
แล้วถ้าใครไม่ทำ ก็อย่าอยู่ด้วยกันเลย ได้ข่าวว่าปื๊ดเนี่ย มีธุระนะเขาก็ยังมา มาแข่งอ่ะ เขาก็แก่แล้วอ่ะ พี่ไม่คิดเลยว่าแบบ
ฮะ
พวกเองจะมอง เพื่อนพี่แบบ แบบเนี้ยปื๊ดเขาไม่ใช่ของตายนะเว้ย ที่แบบว่า มีปัญหาแล้ว พี่ปื๊ดพี่ปื๊ดอ่ะ ให้เกียรติเขาหน่อย
ครับพี่
ไปเซ็ตของรอเล่น AirDrop ไป เซ็ตของรอเล่น AirDrop ไป อย่าลืมที่พี่บอกแหละ
ได้ครับ
ได้ครับพี่
ผมก็ทำได้แค่นี้แหละ ผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงต่อไป <coughs> ผมก็รับผิดชอบกับการกระทำแค่นั้น ก็ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วกันนะ <coughs> ผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา
พี่พี่ชอบสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
ผมอยากจัดห้องใหม่ว่ะผมอยากแบบว่าจัดห้องใหม่
ทำไมไม่รับโทรศัพท์หนู
อะไรนะพี่โม
หนาวจัดเลยเปิดพัดลมดีกว่า
บอสครับทำไมไม่รับโทรศัพท์หนูอ่ะ
เปิดแอร์แล้วหนาวหนาว ว่าไงหนู
ทำไมไม่รับโทรศัพท์หนูบ้าง
อะไรนะ
ทำไมไม่รับโทรศัพท์หนู
เพิ่งเข้าเมืองเลยช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่อ่ะ
เป็นไงบ้างหนูสังเกตอยู่พี่หายไปหลายวันอยู่อ่ะ
อ๋อ ไปหาคำตอบของชีวิตอ่ะ
ดีขึ้นยังคะ
คิดว่าดีขึ้นไหมอะ จาก
ก็จะ
จากสายตาเราอ่ะ
อืม น่าจะ ดีขึ้นนิดนึงค่ะ หนูเป็นห่วง
ดีแล้ว
ชอบแต่ว่าหมวกหมวกนี้เหมาะกับพี่มากเลยนะพี่ช็อป จริงนะ
ก็ใส่มานานแล้วบอกเลย
จริงนะพี่
หนูยังเหมือนเดิมอ่ะ มีอะไรหนู รอช่วยเหมือนเดิมอ่ะ
ขอบคุณครับ ถ้ามีอะไรก็